สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาถึง อี พี ที่สิบกันแล้ว ผมได้สร้างหมวกไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะสร้าง armor หรือชุดนั่นเองนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าผมจะได้แล้ว ได้แล้วด้วย โอเค เดี๋ยวพอเรา craft เลย เดี๋ยวจะไปหาวัตถุดิบสำหรับสร้างเรือนะครับ ซึ่งเรืออยู่ตรงนู้น ซึ่งเราได้ใบพัดแล้ว แล้วก็รู้สึกเครื่องมันจะประมาณแสนหนึ่งมั้ง เดี๋ยวเราต้องหาของมาขาย อ่า นี่เซต armor เราเสร็จแล้ว นำ armor ไปส่งให้ซินเวีย โอเค งั้นเราไปกันเลย ดูสิซินเวียอยู่สาย นี่อยู่ใกล้ๆเลยพอดี โอเค นี่แหละที่ฉันพูดถึง armor จำลองที่ทำเองทั้งชุด ถึงเวลาทดสอบแล้วว่ามันดีเท่าที่เห็นไหม ไม่ได้จะกดดันอะไรหรอกนะ นี่ นี่แหละคือศิลปะผลงานชิ้นเอกประณีตมาก ความใส่ใจรายละเอียดทุกความยอดเยี่ยมสุดๆ เธอทำให้ดีกว่าที่คิดไว้จริงๆ นี่คือรางวัลที่คู่ควรกับผลงานอันน่าทึ่งของเธอนะครับ เราจะได้ อ่า รูน ไอลูกแก้วธาตุกับเงินหนึ่งหมื่นอ่ะ อ๋อ ได้เป็นช่างระดับปรมาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ พร้อมพิสูจน์ในฝีมือฐานะช่างตีเหล็กระดับปรมาจารย์แล้วหรือยัง บททดสอบคือ เขาให้เราตีดาบนะ เอาดาบไปใช้ได้ไหมอ่ะ <laughs> อะไรเขาให้คุยสิ หาทางไปยังป่าดงดิบ อ่า นี่ไงป่าดงดิบ คือเราต้องไปหาวัตถุดิบสร้างเรือก่อน แล้วถึงจะไปป่าดงดิบได้ ตอนนี้มันมี สามหมื่นสอง รู้สึกเครื่องมันจะมีขายที่ตรงแถวแถวริมน้ำอ่ะ แล้วก็ต้องไปคุยกับคนนี้เพื่อได้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับทำเรือ โอ้โห ดูซิว่าใครถูกพัดมาเกยตื้น อ่ะ ไม่ได้ให้ quest อะไรเหรอ นี่ไง ซ่อมแซมประภาคาร อ๋อ นี่ประภาคารเขาเสีย quest ของเขาคือให้เราซ่อม อะไรอ่ะเนี่ย ร้าน ร้านขายของชำ ก็คือต้องไปหา ต้องไปคุยกับ ชื่ออะไรนะ ซินเวียหรืออะไร ไม่ใช่ซินเวีย ต้องไปคุยกับร้านขายของชำ โอ้ย ของซื้อของขายเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ไอ้นี่ไง ร้านขายปลาจำได้แล้ว นี่ เห็นวึบก็จำได้เลย นี่ไง หนึ่งแสนที่เราต้องหามา อันนี้ขายไปก่อน เท่ากับว่าเราขาดอีกสี่หมื่นหก จำทางไม่ค่อยได้ด้วยผม อ๋อ ไอ้นี่ที่เราซื้อป่ะ ที่เราซื้ออะ ไอ้ bucket ไว้ทำอะไรยังไม่รู้เลย ซื้ออันนี้ โอ้โห อันละสองพันเลยอ่ะ ครับ เอาได้ไหมอ่ะ วัตถุดิบ ไอ้สร้างพวกเกาะเอาไปขายดีกว่า อันนี้เราต้องซื้อสิบอัน โอ้โห เหลือสองพันหกเองอ่ะ เดี๋ยวผมหาของ หาพวกแร่ไปครับ ชุด มาขายก่อนนะ ซึ่งแร่กะ เขาต้องใช้ทองกับ มูนสโตนอ่ะ เดี๋ยวนะ จะไปทางเดิมดีไหม แต่ทางเดิมก็ไม่ค่อยได้ขุดด้วยนะ มัวแต่หาทางตอนนั้น ชูบ เหมือนวัตถุดิบจะครบแล้วนะครับ ผมขายได้ตังค์อีกประมาณ สองหมื่นหก จะเป็น ห้าหมื่น เดี๋ยวต้องคราฟเกาะอะไรมาขายอีก วัตถุดิบส่งเรารู้สึกเหมือนจะครบแล้ว ไหนดูซิครบยัง ครบแล้วนะ แต่เขาต้องการของเพิ่ม อุ๊ย อันนี้เราเกือบครบ เดี๋ยวเราต้องไปสร้างนี่สามอัน กระจก แล้วก็อันนี้ อะไรวะ เหมือนจะมีของอยู่นะ ลองดู ลองดู เดี๋ยวลองไปสร้างดู แล้วก็อันนี้สิบห้าอันเหรอ กระจกยี่สิบอัน กระจก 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 กระจกอยู่ไหนวะ อันนี้ยี่สิบอัน แล้วก็เหมือนถุงปุ๋ย น่าจะทำจากอันนี้ด้วยแหละมั้ง นี่ไง สิบสี่อัน อีกอันนึงเดี๋ยวเราไปคราฟเอาแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวเราไปซื้อเอาจากร้านของชำ รู้สึกว่าเห็นมีขายอยู่ เออ แล้วเขาก็ต้องการหินอันนี้ ห้าสิบอัน เดี๋ยวเราจะทำไว้ยี่สิบห้า แล้วก็เอาตรงนี้อีกยี่สิบห้า จะได้พอดี เอ้ย จะได้ไว แล้วเขาต้องการอันนี้อีก อันนี้เราใส่สูตรไปเลย อ๋อ หินเลย โอ้โห ไอหินเราเหลืออีก ไอหินเนี่ยเหมือนจะขาดแฮะ นั้นปุ๋ยเสร็จแล้วกับแก้วเสร็จแล้ว เหลือแค่นี้ อย่างเดียวละ แล้วก็ว่าจะคราฟของ อ้าว อันนี้ได้แล้ว คอสโปร วัตถุดิบ เอ้ย อาวุธชิ้นแรกของเราสามารถเอาไปใช้ได้ปะวะ <laughs> ที่ใช้ได้นี่แจ่มเลยนะ บอกให้ ฟรึบ เรียง ใช้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ย ตกอัน โอ้ย โยน โยน เดี๋ยว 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 เก็บก่อน นึกว่าใช้ได้ โอ้ย ตกไปมันจะเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หอก หอกแบบที่มันมีขวานน่ะ เฮ้ย แต่วัตถุดิบนี้ เหมือนจะต้องไปหาที่ป่าดงดิบแล้วนะ เอาอีกอันไหม ถ้าอีกอันหนึ่งเราจะได้อีกหมื่นหนึ่ง อันนี้เขาเราก็จะขาดอีกแค่ประมาณสามหมื่น ซื้อ มอเตอร์สำหรับเครื่องได้แล้ว โอเค ตอนนี้ต้อง เอ เหมือนหินเราจะไม่ค่อยมีเลยอะเอ้ย โอเค เหมือนคลิป ไอ้ของจะครบแล้ว เดี๋ยวเราไปส่ง หอคอยกันเสร็จหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ชูบ มาถึงแล้ว สวัสดีคุณลุง ผมจะซ่อมหอคอยให้เดี๋ยวนี้แหละ ฮะ อ๋อ ขาดไอ้นี่หนึ่งนี่นะ ลืมลืมลืม เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ ที่ร้านขายของชำเพิ่มหนึ่งอัน ลืมไปเลยเนี่ย อ่ะ ถือโอกาสขาย ครอสโบว์ของเราเลยแล้วกัน ซื้อเลี้ยวซ้าย เออ ถุงนี่หนึ่งอัน โอเค อุ้ย สองพันเลยเหรอ แล้วก็ขายครอสโบว์ ตอนนี้มีเจ็ดหมื่นแล้ว ขายอีกสามหมื่น มาแล้ว ผมซ่อมหอคอยให้เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห สว่างจัด ไหน ผมส่งให้แล้ว เธอทำสำเร็จแล้ว ประภาคารส่องแสงสว่างยิ่งกว่าทอง ยิ่งกว่าทองเหรียญใหม่ๆซะอีก ถ้ามีแสงนั้นคอยนำทางเรือจะสามารถแล่นได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน โอเค นี่ไงสิ่งที่เราต้องการ ได้สักทีหนึ่งอัน สำหรับก่อสร้าง แล้วก็เหลือแค่หาตังสามหมื่น เหลือแค่หาตังสามหมื่น เดี๋ยวเราต้องหาชุดเกราะไปขาย ปึ๊บ เดี๋ยวต้องดูก่อน ขาดอะไรได้ เอาหนังกับ สี่ห้ายี่สิบ เอาสักห้าอันก่อน อันดับแรก เฮ้ย อันนี้หมดแล้วเหรอ นี่เราสร้างไม่ได้ดิ งั้น งั้น งั้นเราไปเปลี่ยนแผนการไปขุดหินแทนดีกว่า ขุดหินเราจะได้เจอกับพวกแมงมุม แล้วเราก็ฆ่ามันได้ของวัตถุดิบมาขายได้ เราเตรียมของสำหรับ เราครับ รองเท้าเอามาขาย ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ มีทั้งหมดห้าอัน เก้าหมื่นเจ็ด อันนี้สามพัน โอเค ครบแล้วหนึ่งแสนบาท เราจะไปซื้อมอเตอร์ เดี๋ยวเราจะได้คราฟเรือ โอเค เจอร้านปลาแล้ว ซื้อ ซื้อมอเตอร์หนึ่งอัน แล้วก็ เหมือนเราจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ อันนี้อีก สิบห้าอัน กับอันนี้สิบห้าอัน อืม จะได้ไว บ้านเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้นอนได้ปะ ยังไม่ง่วง อ๋อ จบวันเลย โอเค ออกมาเท่ากับเขาคราฟเสร็จเรียบร้อย นี่ เรียบร้อย เราน่าจะครบหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไหน คุณเรือ จะคราฟคุณได้แล้ว ชึบ โอเค เรียบร้อย ไหนไปเลย เกาะป่าดงดิบ นี่ ไอ้ต้นนี้มันคืออะไร ไม่ใช่วัตถุดิบเหรอ โอ้โห <laughs> ตัดนานจัด อืม อุ้ยอันนั้นเหมือนสลามเหรอ โอ้โหย อย่างแรกเลยคือต้องไปอัปเกรดด่วนๆ <laughs> อ่าวัตถุดิบมารัวๆ เดี๋ยวหินดูดูดูขุดหินก่อน โอ้โห หินแตกอย่างนาน อันนั้นสลามเหรอ อุ้ยสลามกระโหลกโอ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี กระโดดด้วย อืม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตะลุยป่าดงดิบกันดีกว่า ขอคนละไลค์คนละติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณครับ